จังหวัดบึงกาฬดินแดนผูทอกแหลงพระธรรมข้าล้ำยางพารางามตาแกงอาหงบึงขงหลงเพลินใจน้ำตกใสเจ็ดสีประเพณีแข่งเรือเหนือสุดแดนอีสานนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนางจังหวัดบึงกาฬมีแปดอำเภอรประกอบด้วยอำเภอเมืองบึงกาฬอเภอปากคาดอเภอสซ่พิสัยอเภอศรีวิไลอเภอพรเจริญอเภอเซกาอเภอบึงโขงหลงและอเภอบุ่งคลา้าจังหวัดบึงกาฬ มีขนาดพื้นที่4,305ตารางกิโลเมตรมีประชากร43,542คนจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของภาคอีสานทิศเหนือมีอาณาเขตติดกับแม่น้ำโขงตรงข้ามกับแขวงบริคำไซส,สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีด่านศุลกากรบึงกาฬเป็นจุดผ่านแดน และเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อการทำธุรกิจค้าขายของทั้งสองประเทศมีการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านแดนด้วยแพ้ขนานยนต์ไปยังประเทศลาวก่อนส่งต่อไปยังประเทศเวียดนามและประเทศจีนคิดเป็นมูลค่ากว่า3,000ล้านบาทต่อปีจังหวัดบึงการเป็นจังหวัดที่มีความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกเกษตรกรรมทำนาทำสวน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ยางพาราจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีการปลูกยางพารามากที่สุดในภาคอีสานมีพื้นที่ปลูกยางพาราประมาณ3า0แสนไร่ผลผลิตยางพาราในจังหวัดบึงกาฬมีแนวโน้มสูงขึ้นมียางพาราที่เปิดกรีดแล้วประมาณร้อยละ80เกษตรกรปลูกยางพาราเพิ่มขึ้นทุกปียางพาราจึงถูกกำหนดให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ในการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ที่จะพัฒนาควบคู่กับการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีอยู่รายอำเภอประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญที่ขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวได้แก่ประเพณีแข่งเรือยาวไทยลาวซึ่งจัดในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดบึงการ จังหวัดบึงกาฬดินแดนที่มีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยมาอย่างต่อเนื่องหลวนสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาเยือนสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬเช่นวัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกมีลักษณะเป็นภูขนาดย่อมสูงจากระดับน้ำทะเล350เมตร เป็นพุทธสถานบนภูเขาอันโดดเด่นด้วยสะพานไม้เวียนรอบผาหินเจ็ดชั้นจนถึงยอดภูทอกสะพานแห่งนี้ใช้เวลาสร้างถึงหปีเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดสามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบๆด้วยป่าไม้ที่เขียวชอุ่มและภูลังกาที่งดงามวัดภูทอกยังเป็นที่ตั้งของเจดีพระอาจารย์จวนกุลเชษโถพระอาจารย์สายวิปัสนาชื่อดัง ผู้ก่อตั้งวัดผูทอกที่ชาวจังหวัดบึงการเลื่อมใสศรัทธาวัดผูทอกอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีวิไลยอยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงการประมาณ60กิโลเมตรผู้ที่รักการเดินป่าเชิญชวนมาชมความงามของธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูว,วัวกางเต็นท์พักแรมชมวิวทิวทัศน์สูดอากาศบริสุทธิ์บนหลังภูว,วัวชมพันธุ์ไม้หายากนานา,นานชนิด ภูวัวยังเป็นต้นกําเนิดของน้ําตกมากมายเช่นน้ําตกเจ็ดสีน้ําตกถ้าฝุน่นน้ําตกตัดชแนนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวตั้งอยู่ในเขตอําเภอบุ่งคลา้าอยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬร,ระมาณ60กิโลเมตรบึงโขงหลงพื้นที่ชุ่มน้ำอันดับ1,098ของโลกเหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีพืชน,น้ำหลากหลายสายพันธุ์และยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีประมงน้ำจืดที่แฝงด้วยภูมิปัญญาแห่งท้องถิ่นอีสานอีกมุมหนึ่งของบึงของหลงมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมและลงเล่นน้ำที่หาดคำสมบูรณ์โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวมาดื่มดำ่ำกับบรรยากาศที่เย็นสบายริมบึงอันกว้างใหญ่พร้อมอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารรสเด็ด ที่มีบริการนักท่องเที่ยวให้เลือกรับประทานได้ตามใจชอบบึงของหลงอยู่ในเขตอำเภอบึงของหลงอยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ80กิโลเมตรพื้นที่ชุ่มน้ำอีกแห่งหนึ่งคือบึงกุดทิงนับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอันดับที่12ของประเทศไทยและเป็นอันดับที่1,733ของโลกรวมทั้งเป็นแหล่งดูนกนานา,นานชนิด โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวบึงกุดทิ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ10กิโลเมตรแก่งอาหงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีโขดหินในลําน้ำโขงจะพบเห็นได้มากในช่วงน้ำลดที่นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงหรือที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงและเป็นจุดที่ชมปรากฏการ์บั้งไฟพญานาค ในวันขึ้น15บหาค่ำเดือน11แก่งอาหงยังเป็นที่ตั้งของวัดอาหงศิลาวาดพุทธสถานที่นักท่องเที่ยวนิยมมาบำเพ็ญบุญเป็นประจำในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธารามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธารามบ้านท่าคล้าอำเภอเมืองบึงกาฬ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงการประมาณ5กิโลเมตรมาเที่ยวที่จังหวัดบึงการอย่าลืมแวะสักการะศารเจ้าแม่สองนางอยู่หน้าโรงพยาบาลบึงการสารศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงการนี่คือส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงการที่อยากแนะนำให้ท่านรู้จักและเดินทางมาเยี่ยมชมชาวจังหวัดบึงการเชื่อว่า ภาพแห่งความประทับใจและความมีอัยาศัายไมตรีอันดีงามที่มีต่อกันจะทําให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนยิ่งขึ้นและหวังว่าโอกาสหน้าท่านคงมาเยือนบึงการอีกครั้ง